บทที่ 46 จากวัดไทยสาวัตถี คณะผู้แสวงบุญเดินทางไปชมทัชมาฮาล หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก การไปชมทัชมาฮาล ถือเป็นของแถม เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ ทัชมาฮาลเป็นสุสานขนาดมหึมา สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลัง ที่กษัตริย์ชาฮันโปรดให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่พระองค์ทรงมีต่อพระนางมุมตัส พระมเหสีที่สิ้นพระชน เนื่องจากการประสูติพระโอรส พระเจ้าชาฮันทรงเสียพระทัยอย่างใหญ่หลวง จึงโปรดให้หาช่างฝีมือดีจำนวนนับพัน มาสร้างสุสานแห่งความรักของพระองค์ การก่อสร้างเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2188 ซึ่งนับถึงเวลานี้ก็ 340 ปีมาแล้ว หลังจากการก่อสร้างสิ้นสุดลง ทรงมีรับสั่งให้ควักในตาของช่างฝีมือเหล่านั้น เพื่อจะได้ไม่ไปสร้างให้ผู้ใดอีก แต่พระเจ้าชาฮันคงจะมีพระดำริผิด เพราะการกระทำอันโหดร้ายต่อพวกช่างฝีมือเหล่านั้น มิอาจสกัดกั้นภูมิปัญญาของช่างฝีมือสมัยต่อมาได้ ด้วยว่าในปัจจุบัน บรรดาเศรษฐีทั้งหลาย ได้จ้างช่างให้สร้างอาคาร โดยลอกเลียนแบบทัชมาฮาลได้ไม่ผิดเพี้ยน การกระทำของพระราชาผู้ซึ่งโศกเศร้าคร่ำครวญอยู่กับการจากไปของพระมเหสีอันเป็นที่รัก จนทรงลืมนึกถึงธรรมดาของชีวิต ที่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีผู้ใดรอดพ้นไปได้ ทำให้พระองค์ต้องทรงรับกรรมหนักในบั้นปลายแห่งพระชนชีพ กล่าวคือ ต้องถูกพระโอรสจับขังไว้ในปราสาทหลังเล็ก ที่สร้างไว้ข้างๆสุสานทัชมาฮาล ในว่าให้ประทับนั่ง ประทับยืน หรือแม้แต่ประทับนอน ทอดพระเนตรสุสานแห่งความรักของพระองค์เสียให้พอพระทัย จนถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพ อย่างไรก็ตาม สุสานทัชมาฮาล ก็ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักในเวลาต่อมา และนับเนื่องอยู่ในสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลก ประชาชนทุกชาติวรรณะได้หลั่งไหลกันมาชมความงามของสุสาน ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา สร้างรายได้ให้กับประเทศปีละนับพันล้านรูปี ทำให้พระนามและพระประวัติของพระเจ้าชาฮันได้รับการจดจารึกลงในประวัติศาสตร์อินเดียจนตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงพ่อมีไฟฉายมาด้วยหรือเปล่าครับ พระเจริญกระซิบถามพระครูเจริญ มี ผมนำไฟฉายกระบอกเล็กๆใส่ย่ามมาด้วย ท่านพระครูตอบ ผมขอยืมได้ไหมครับ จะทำอะไรให้หลวงพ่อดู ของผมมีอยู่ในรถ ลืมหยิบลงมา เมื่อสมภารวัดป่ามะม่วงล้วงลงไปในย่าม หยิบไฟฉายส่งให้ พระมัคคุเทศก์วางไฟฉายตั้งบนแท่น โดยตั้งกระบอกขึ้นแล้ว เปิดสวิตช์ เมื่อแสงไฟกระทบพื้นแท่นหินอ่อน ก็ปรากฏเป็นสีต่างๆถึง7สี ครั้นปิดไฟฉาย ก็เห็นเป็นแผ่นหินอ่อนสีขาวนวลเช่นเดิม เป็นสิ่งที่พระมัคคุเทศก์เห็นว่าประหลาดมหัศจรรย์มาก ท่านพระครูรู้ ตั้งแต่เดินเข้ามา เพราะท่านใช้ทั้งตานอกและตาในดู ตาในเปิดให้เห็นภาพของพระเจ้าชาฮันที่กำลังได้รับเคราะห์กรรมที่ทรงทำกับพวกช่างฝีมือ และยังเห็นพระโอรสรับกรรมที่ทำกับพระบิดา ท่านไม่อาจจะช่วยพระราชาและพระโอรสได้ แต่สำหรับช่างฝีมือและผู้ร่วมการก่อสร้างทั้งหลาย พวกเขายังคงเวียนวนอยู่ณที่นี้ แม้ว่าจะล่วงเลยมาถึง340ปีแล้วก็ตาม จึงเป็นหน้าที่ของท่านจะต้องแผ่เมตตาให้พวกเขา เพื่อดับร้อนผ่อนทุกข์ให้เบาบางลง หรือถ้าใครมีกุศลกรรมเบาบางลงมามากแล้ว ท่านก็จะช่วยให้เขาได้ไปผุดไปเกิดในสุคติภูมิ ท่านสามารถช่วยได้20%เท่านั้น ส่วนอีก80พวกเขาต้องสร้างเอง ท่านจะช่วยเต็มร้อยไม่ได้ เพราะอัตหิอัตโนนาโถ ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ท่านไปเรียกพระหนุ่ม3รูปมาดูดีกว่า ผมเห็นแล้ว ท่านพระครูบอก จากนั้นก็เดินหลีกไปทางด้านหลัง เพื่อหาที่สงบนั่งภาวนา จะได้แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปยังเปรตชน ที่ยังเวียนวนอยู่ในสุสานแห่งนี้ ชมทัชมาฮาลและก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันแล้ว คณะผู้แสวงบุญจึงเดินทางต่อไปยังนิวเดลี เมืองหลวงของประเทศอินเดีย ใช้เวลาเดินทางกว่า2 ชั่วโมง เมื่อไปถึงผู้นำทัวร์ได้พาญาติโยมเข้าพักในโรงแรม ส่วนพระมัคคุเทศก์นำพระภิกษุทั้ง5รูป ไปพักยังวัดพระพุทธศาสนา ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนัก พระมัคคุเทศก์ให้เวลาญาติโยมอาบน้ำแต่งตัว2 ชั่วโมง แล้วก็ให้นั่งรถไปรับพระภิกษุที่วัดเพื่อจะไปทำวัดเย็นร่วมกัน สถานที่ที่พระพุทธองค์แสดง มหาสติปัฏฐานสูตรแก่ชาวกุรุรัฐ เมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว สถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ชานเมืองนิวเดลี รัฐบาลอินเดียได้ล้อมรั้วไว้ เพื่อให้เป็นสัดส่วนต่างหาก จะได้ไม่ปะปนกับสถานที่ราชการอื่นๆ เสร็จจากทำวัดเย็นผู้นำทัวร์ให้คนขับรถพาชมเมืองหลวงของประเทศอินเดีย จากนั้นจึงมาส่งพระภิกษุที่วัด แล้วพาญาติโยมไปรับประทานอาหารยังโรงแรมที่พัก คณะผู้แสวงบุญจะพักที่นิวเดลี1 คืน วันรุ่งขึ้นจะบินไปดูผู้วิเศษที่อยู่เมืองบอมเบย์ ตามคำเรียกร้องของสมาชิก มีเรื่องเล่าขานกันมานานแล้วว่าที่เมืองชายทะเลทางใต้ของประเทศอินเดีย มีผู้วิเศษมาช่วยเหลือมนุษย์ บางคนบอกว่าท่านเป็นพระศรีอานมาอุบัติ แต่ท่านพระครูหาเชื่อไม่ เพราะตามคำสอนของพระพุทธศาสนา พระศรีอานหรือพระเมตยะพุทธเจ้าจะเสด็จมาอุบัติในโลกมนุษย์ ต่อเมื่อพระศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้ามีอายุครบ 5,000 ปี หลังจากนั้นโลกจะว่างจากศาสนาอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง และพระเมตยะพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่5แห่งภัทรกัปจะมาอุบัติ วัดที่พระภิกษุพักอยู่ มีพระภิกษุชาวอินเดียรูปหนึ่งพูดภาษาไทยได้ เพราะ มีพระไทยจากพุทธคยาบ้าง จากสาวัตถีบ้าง จากพาราณสีบ้าง และจากนิวเดลีบ้าง มาพักอยู่เนืองๆ เมื่อต้องเดินทางมาเมืองหลวง ท่านพระครูมีโอกาสได้สนทนากับท่านหลังจากที่พระภิกษุรูปอื่นจำวัดกันแล้ว พรุ่งนี้พันเตจะไปไหนเหรอครับ ท่านถามเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง โดยเรียกท่านว่าพันเต อันเป็นคำที่พระภิกษุสงฆ์ใช้เรียกเพื่อนบรรพชิต ที่มีอายุมากกว่าตน คำนี้ใช้คู่กับอาวุโส ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกเพื่อนบรรพชิต ที่มีอายุเท่ากันหรืออ่อนกว่าตน พันเตแปลว่าผู้เจริญ ส่วนอาวุโสแปลว่าผู้มีอายุ สองคำนี้ใช้กันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ไปเมืองบอมเบย์เขาจะพาไปดูผู้วิเศษที่ชื่อกันว่าเป็นพระศรีอานมาอุบัติ ท่านพระครูตอบ พันเตเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าครับ แทนคำตอบท่านถามกลับว่า แล้วท่านเชื่อหรือเปล่า พระอินเดียตอบว่า ผมเชื่อไม่ได้หรอกครับ เพราะขัดกับคำสอนในพระพุทธศาสนา ผมสังเวชใจที่มีผู้พยายามทำให้พระพุทธศาสนานอกรีดนอกรอย จะว่าไปแล้วความพยายามที่จะอยู่รอดของศาสนาพราหมณ์ ทำให้พระพุทธศาสนาถูกตีความให้ผิดเพี้ยนไป จากคัมภีร์ ท่านไปพุทธคยามาหรือยังครับ ภิกษุอินเดียวัย30ถาม ไปมาแล้ว ท่านพระครูตอบ ท่านเห็นวังมหันต์ซึ่งอยู่ด้านทิศเหนือของพระเจดีย์พุทธคยาหรือเปล่าครับ ผมไม่ทันได้สังเกตมีอะไรหรือครับ ที่นั่นแหละครับที่ทำให้พระพุทธศาสนาถูกเบียดเบียน วังมหันต์เป็นที่อยู่ของ สังกราจารย์ คนที่พยายามบิดเบือนคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อให้เข้ากันได้กับศาสนาพราหมณ์ เพราะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ศาสนาพราหมณ์มีอายุยืนยาวต่อไป เนื่องจากในเวลานั้น พระพุทธศาสนากำลังรุ่งเรืองข่มรัศมีของศาสนาพราหมณ์โดยสิ้นเชิง สังกราจารย์จึงต้องรักษาศาสนาดั้งเดิมของตนไว้ ขณะเดียวกันก็พยายามบิดเบือนและทำลายพระพุทธศาสนา ผลงานชิ้นสำคัญของสังกราจารย์ ที่เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน คือการเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ซึ่งเขาเรียกพระพุทธศาสนาดั้งเดิมว่า หินยาน แปลว่า ยานที่คับแคบ ยานที่ต่ำทราม แม้ในภายหลังจะบัญญัติเรียกนิกายดั้งเดิมว่าเถรวาท เพื่อให้ฟังดูดีขึ้น แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังเรียกว่าหินยาน ซึ่งในความคิดของผม ผมเชื่อว่าในครั้งพุทธกาลมีแต่คำสอนดั้งเดิม และพระพุทธศาสนาคือศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดมาอุบัติ คำสอนก็จะเป็นแบบเดียวกัน ไม่มีการแยกนิกาย ผมอยากจะกราบเรียนพันเตว่า ผมไม่สบายใจเลยที่เห็น จำนวนชาวพุทธฝ่ายมหายานเพิ่มขึ้น ขณะที่ฝ่ายเถรวาทลดจำนวนลง อาจเป็นไปได้ว่า ในอนาคตคงเหลือแต่พวกมหายาน เพราะเขาเผยแผ่ไปทั่วโลก ผมว่าสังกราจารย์ บาปมหันต์เลยทีเดียว ภิกษุวัย30ระบายความอัดอั้นตันใจให้ท่านพระครูรับรู้ ดูเหมือนท่านไม่ยอมรับและก็ไม่ชอบนิกายมหายาน ก็ไม่เชิงหรอกครับ ผมเพียงแต่เห็นว่าคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธองค์ ที่พวกมหายานยัดเยียดให้เป็นนิกายหินยานนั้น เป็นคำสอนที่บริสุทธิ์ผุดพอง สามารถนำผู้ปฏิบัติให้พ้นจากความหลุดพ้น จากทุกข์ได้จริง แล้วก็มีลักษณะเป็นเทวนิยม ส่วนมหายานเป็นนิกายที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเป็นศาสนาเทวนิยม ที่ร้ายกาจกว่านั้นก็คือ พระนิกายมหายานพวกถือว่า มีภรรยาได้ แล้วก็หลุดพ้นได้อย่างไรในเมื่อตัดเรื่องกามคุณไม่ได้ ผมว่าดูๆไปแล้วก็น่าสงสารพวกที่หลงผิด พวกเขาไม่มีโอกาสได้ลิ้มลองรสพระนิพพานได้เลย ถ้ายังหลงผิดอยู่อย่างนี้ คงจะไม่เป็นอย่างนั้นทั้งหมดหรอกนะครับ ท่านพระครูพูดขึ้น ท่านเห็นว่าพระภิกษุฝ่ายมหายานที่มุ่งมั่นต่อพระนิพพานก็มีอยู่ไม่น้อย พระภิกษุฝ่ายเถรวาทบางพวกยังเคร่งครัดเท่าช่วงที่อยู่พุทธคยา มีอยู่วันหนึ่ง ท่านและโยมเสงก็พากันเดินไปยังพระเจดีย์ตามลำพัง เพราะท่านรู้ ว่าจะได้พบองค์ดาไลลามะ ประมุขแห่งพระพุทธศาสนามหายานแห่งทิเบต ท่านยังได้ถ่ายภาพร่วมกับพระองค์ และได้สนทนากับพระองค์ด้วยภาษาจิต โดยการสัมผัสทางมือ ท่านถามองค์ดาไลลามะว่า รู้สึกอึดอัดหรือไม่ ที่พระองค์มีทหารอินเดียคอยควบคุมอยู่ พระองค์ตอบว่า เขาควบคุมเราได้แต่เฉพาะร่างกายเท่านั้น แต่จิตของเราเขาควบคุมไม่ได้ การที่พระองค์สามารถสื่อสารกับท่านทางจิตได้ ก็แสดงว่าพระองค์ได้ฝึกฝนอบรมกายอบรมจิตมาอย่างดี และเป็นชาวพุทธแท้ ภิกษุวัย30เห็นท่านพระครูเงียบไป คิดว่าท่านคงไม่พอใจจึงพูดแบบประนีประนอมว่า ผมอาจเข้าใจผิดก็ได้ ความจริงพระนิกายมหายานที่ดีๆก็มีอยู่ไม่น้อย ที่ผมรู้สึกศรัทธาคือองค์ดาไลลามะ ผมเองก็ศรัทธาพระองค์เช่นกัน ผมเชื่อว่าพระองค์เป็นสาวกที่ดีของพระพุทธองค์ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดจากใจจริง ภิกษุวัย30อยากระบายความอัดอั้นตันใจให้มากกว่านี้ ท่านไม่แน่ใจว่าภิกษุอคันตุกะจะรับฟังหรือไม่ จึงถามขึ้นว่า พันเตจะจำวัดหรือยังครับ ผมนอนดึก บางคืนก็ไม่ได้นอนเลย ท่านพระครูตอบ ถ้าเช่นนั้นผมขออนุญาตสนทนากับพันเตต่อจะได้ไหมครับ ด้วยความยินดี เพราะผมเองก็อยากได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์จากท่าน ท่านบอกเป็นในว่า ต้องการเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ ครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็น่าจะเป็นประโยชน์ อย่างน้อยผมก็คิดว่าเป็นประโยชน์ ท่านพูดแบบอย่างเชิงผู้ฟัง งั้นก็พูดได้เลยครับ พันเตมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภิกษุในพระพุทธศาสนาครับ สถาบันภิกษุณีเกิดขึ้นในพรรษาที่5แห่งการตรัสรู้ แล้วก็มีอายุยาวต่อมาอีกประมาณ1,000 ปี แล้วก็สิ้นสุดลงตามหลักอนิจจัง ครับ พันเตพูดมานั้นถูกต้องตามหลักการทุกอย่าง แต่ในปัจจุบันมีสถาบันภิกษุณีของฝ่ายมหายานเกิดขึ้นมากมาย แต่พวกเขาไม่รู้ ไม่เข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คือพวกเขาพยายามบิดเบือนคำสอน และกล่าวหาพระพุทธองค์ว่าทรงลำเอียง อย่างนี้ก็บาปแย่เลยนะสิ และจะเข้าถึงมรรคผลได้อย่างไร แค่คิดว่าตัวเป็นภิกษุณีก็ไม่ถูกแล้ว เพราะภิกษุณีไม่มีแล้ว ท่านพระครูพูดเสียงตำหนิ นั่นสิครับพันเต ภิกษุณีไม่มีแล้ว เพราะขาดตอนไปกว่า1,000 ปี จะเกิดขึ้นมาอีกได้อย่างไร ภิกษุอินเดียวัย30รับรองถ้อยคำของท่านพระครู ที่ท่านก็เห็นพ้องด้วยทุกประการ